Chapter 6 เพิ่มเลเวลเมื่อเดฟได้อุปกรณ์มาเขาก็เห็นว่าอุปกรณ์ส่วนมากนั้น สูงเกินไปสำหรับเลเวลเขาในตอนนี้ Flake Cleaver ประเภท อาวุธใบมีดที่ทรงพลังไว้สำหรับการผ่าอย่างเดียว คาเมจอ 200-300 ข้อกำหนดอ Strength 100 Agility 150 Intelligence 150 เลเวล 80 คุณสมบัติ Vitality บวก 200 ระดับ Strength A Dexterity B Class อาวุธหายากท้อตัว S Scale ประเภท โลโลหนักที่มีพลังป้องกันที่สูง ข้อกำหนดอ Strength 200 เลเวล 80 โบนัส Vitality บวก 100 ความต้านทาน 5%ลด damage 500 ดูดซับเวท 500 ระดับ โล่หายากไม่มีคลาสไอเทมพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเดฟพวกมันมีเลเวลสูงเกินไปสำหรับเขาแต่จากนั้นเขาก็ได้เซตเกราะเหล็กมาที่นอของเลเวล 20 ซึ่งเขาจะใช้ได้ในไม่ช้านี้ Heavy Iron Armor ประเภท เกราะหนักที่สามารถลด damage ได้แต่ลดได้ค่อนข้างน้อย ข้อกำหนดอ Strength 150 Agility 100 เลเวล 20 โบนัส Vitality บวก 50 ต้านทาน 2%ลด damage 200 ดูดซับเวท 50 ระดับ เกราะหนักธรรมดาไม่มีคลาส Heavy Iron Greaves ประเภท รองเท้าเหล็กที่สามารถช่วยลด damage ได้บ้างแต่ค่อนข้างน้อยข้อกำหนดอ Strength 150 Agility 100 เลเวล 20 โบนัส Vitality -25 ต้านทาน 2%ลด damage 200 ดูดซับเวท 50 ประเภท เกราะหนักไม่มีคลาส Heavy Iron Gauntlet ประเภท ถุงมือเหล็กที่สามารถช่วยลด damage ได้บ้างแต่ค่อนข้างน้อย ข้อกำหนดอ Strength 150 Agility 100 เลเวล 20 โบนัส Vitality บวก 20 ต้านทาน 2%ลด damage 200 ดูดซับเวท 50 ประเภท เกราะไม่มีคลาสประเภท หมวก Heavy Iron Helmet หอหมวกเหล็กที่สามารถช่วยลด damage ได้บ้างแต่ค่อนข้างน้อย ข้อกำหนดอ Strength 150 Agility 100 เลเวล 20 โบนัส Vitality บวก 25 ต้านทาน 2%ลด damage 200 ดูดซับเวท 50 ประเภท เกราะหนักไม่มีคลาสอุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างดีอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกว่าต้องใส่อะไรตอนเลเวลถึง 20 ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้สำหรับเขาดังนั้นเดฟจึงไม่คิดอะไรมากและขอบคุณสำหรับความใจดีของคนพวกนี้เอาละฉันยอมรับเราจะไปที่ไหนกัน เดฟถามเราจะมุ่งหน้าไปยังสุสานใกล้ๆมันมี uncaged เลเวลสูงที่นั่นและเราต่างก็ใช้มันในการเพิ่มเลเวลให้นายได้และทำเควสเราจนเสร็จได้ด้วยเราจะต้องเดินทางลึกเข้าไปในสุสานเพื่อสู้กับบอสที่นั่นแต่เราเข้าไปที่นั่นไม่ได้เพราะมันมีประตูที่ต้องใช้คน3คนในการเปิดก่อนจะเริ่มการต่อสู้บนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาแต่ฉันไม่คิดว่าฉันจะแข็งแกร่งพอในการสู้กับบอสโดยเฉพาะบอสในเขตนี้ฉันรู้ว่าที่นี่เป็นเขตเลเวลสูงไม่ใช่ว่าพวกนายไปหาคนอื่นจะไม่ดีกว่าเหรอเดฟถามพยายามพิสูจน์ข้อมูลบางอย่างมาพูดกันจริงจังกันดีกว่าสแตนเลสสตีลแย้งขึ้นมานี่คือเควอสลับที่เราได้เริ่มทำนานแล้วเราจึงขอให้คนอื่นช่วยไม่ได้เพราะเรากลัวว่าพวกนั้นอาจจะมาแย่งเควอสเราไปในเลเวลต่ำและเราแค่ต้องการให้นายไปยืนที่แท่นก็เท่านั้นสำหรับบอสเราจะจัดการเองสแตนเลสสตีลพูดขึ้นมาก็ดูเข้าท่าทีเดฟตอบกลับเดฟเข้าใจเหตุผลของการกระทำพวกนี้ว่าค่อนข้างเรียบง่ายยิ่งมีคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีและถ้ามันเป็น dungeon พวกเขาอาจจะเอามันไปขายได้พวกเขาก็จะสามารถหาเงินจากที่นี่ได้เดฟไม่ได้โง่ถึงพวกนี้จะปิดบังหลายอย่างกับเขาแต่เขาก็ยังเข้าใจเหตุผลว่าทำไมพวกนี้ถึงได้เลือกเขาแม้ว่าเรื่องเล็กน้อยจะฆ่าเขาได้ง่ายๆก็ตามหลังจากที่เปิดพื้นที่บอสออกมาแล้วพวกนั้นสามารถจัดการเขาแล้วไปจัดการบอสต่อโดยไม่ต้องให้เขาไปคอยเป็นภาระแต่เขาก็เข้าใจว่าคนพวกนี้น่ะโง่ ทำไมพวกนี้ถึงไม่คิดว่าเขาบอกเพื่อนเขาก็ได้และเพื่อนเขาก็จะรีบมาที่นี่เพื่อฆ่าบอสล่ะ พวกนั้นคงต้องคิดว่าเดฟเป็นคนโลภการได้รับอุปกรณ์พวกนั้นไปจะทำให้เขาเป็นหมาที่เชื่อฟังทุกคำสั่งจริงๆแล้วเดฟยังไม่ได้มีเพื่อนในเกมดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดอะไรมากกับการเปิดเผยความลับของคนพวกนี้แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่ได้ชื่นชมความคิดกับการโดนหลอกใช้แม้ว่าเขาจะได้บางอย่างตอบแทนกลับมาก็ตามนี่เป็นสิ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นกับเขาตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลเขาถูกส่งไปโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่ทำลายอนาคตโดยไม่มีหวังจะรักษาให้หายแค่ให้เงินกับเขาเพื่อให้เรื่องมันจบเขาคงโยนเงินใส่หน้าบอดี้การ์ดทั้งสองคนถ้าไม่ใช่ว่าพวกนั้นมีปืนมันอาจจะดีก็ได้แต่ถึงยังไงเดฟก็ไม่มีทางเลือกเขาได้รับอุปกรณ์มาฟรีๆดังนั้นเขาต้องต่อรองไปจนจบแล้วเราจะแยกกันตอนไหนเดฟถามมันไกลนิดหน่อยถ้านายมีบางอย่างต้องไปทำนายควรไปทำก่อนนายอาจจะไปกินอะไรก่อนก็ได้เมื่อเราเริ่มแล้วเราจะไม่หยุดจนกว่าจะเอาชนะบอสตัวสุดท้ายของ Desolate Tomb ได้งั้นนี้ก็เป็นสุสานเดียวกับที่บิชอปพูดถึงพวกนี้ต้องการฆ่าบอสของ dungeon ได้ฉันจะ log out ออกไปสักแป๊บเพื่อไปหาอะไรกินก่อนเดฟได้ทำการ log out ออกไปจากนั้นเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อพบว่า Desolate Tomb เป็น dungeon ที่ถูกเคลียร์ไปแล้ว มีเหตุผลอะไรที่พวกนี้อยากให้เขาร่วมปาร์ตี้ด้วยอันที่จริงมีพวกมอนเตออไรเลเวลสูงอยู่เยอะแต่มันคงไม่ได้เป็นปัญหาที่พวกนี้จะไปฆ่า dungeon นี้คือ dungeon แห่งความตาย dungeon แบบที่ว่าเมื่อบอสโดนฆ่าไปแล้วจะไม่กลับมาเกิดใหม่อีกดังนั้นจึงไม่ได้มีกิลด์ใครมากมายนักที่ต้องการที่แบบนี้เมื่อบอสตายไปค่าของ dungeon ก็จะลดลงอย่างมากบอสจะไม่กลับมาเกิดใหม่อีกและถูกฆ่าได้เพียงครั้งเดียวมันไร้ประโยชน์กับการไปหาเก็บเลเวลกับพวกมอนเตออไรเลเวลสูงแต่ทำไมพวกนี้ถึงยังพูดถึงบอสอยู่อีก มันแปลกสำหรับเดฟแต่เขาก็ยังคงไปกับพวกนี้อยู่ดี เดฟกินอาหารและไปอาบน้ำเมื่อเขา login กลับเข้าไปในเกมเขาก็พบว่าสองคนนั้น log out ออกไปแล้ว เขาได้เพิ่มพวกนั้นเป็นเพื่อนแล้วดังนั้นเขาจึงไม่มีอย่างอื่นจะทำนอกจากเดินไปรอบๆเมื่อเขาเดินไปได้ไม่นานเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ใกล้กับร้านเล่นแร่แปรธาตุเขาเข้าไปในร้านแล้วพูดคุยกับเจ้าของร้านเพื่อดูอุปกรณ์ ในบรรดาของที่มีนั้นมีบางอย่างที่น่าสนใจ บางอย่างที่อาจจะช่วยเขาถ้าเขาพบว่าตัวเองตกอยู่ในปัญหาแต่เขาไม่ได้มีเงินพอจะซื้อพวกนั้น ดังนั้นเขาจึงต้องเสียสละบ้างเขาจึงไปที่ห้องประมูลและทำการขายเขาเอาโล่ที่ได้มาไปขายยังไงสักเขาก็ยังใช้มันไม่ได้อยู่แล้ว พวกนั้นเชื่อใจเดฟเกินไปไม่ใช่แค่เอาไอเทมให้กับเขาพวกนั้นยังไม่คิดว่าเขาจะเอามันไปขาย เดฟได้แต่ถอนหายใจกับการที่พวกนี้เชื่อใจเขาแต่ในอีกด้านเขาก็ทำแบบเดียวกันเขาเชื่อใจพวกนั้นด้วยการไปกับพวกนั้นโล่นั้นขายได้ทันทีเพราะเดฟตั้งคอราคาไว้ต่ำกว่าโล่แบบเดียวกันเดฟได้เงินมา300ทองซึ่งเท่ากับ300ดอลลาร์นี่แค่ค่าโล่อย่างเดียวถ้าเขาเอาของทั้งหมดมาคิดแล้วเขาคงได้เงินมาเกือบ900ดอลลาร์นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะมีใครให้กับคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนเดฟกลับมาที่ร้านค้าและซื้อสิ่งที่เขาต้องการ ดีกว่าจะมาเสียใจทีหลังเดฟบอกกับตัวเองแล้วเก็บ potion ที่เขาเพิ่งซื้อมาเดสโตรกบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาเขาเป็นคนแรกที่ login กลับเข้ามา นายพร้อมหรือยัง ข้อความส่วนตัวนั้นใช้ได้ง่ายๆ ดังนั้นเดฟจึงส่งข้อความเสียงกลับไปคือพร้อมแล้วไปกันเถอะดีสแตนเลสสตีลเดี๋ยวก็กลับเข้ามาไปกันก่อนเถอะโบนเบรกเกอร์พูดขึ้นพร้อมทำเครื่องหมายตำแหน่งงอตัวเองให้กับเดฟตอนที่เดฟไปถึงประตูทางใต้ของเมืองทั้งสองคนก็อยู่ที่นั่นแล้ว ซึ่งก็คือโบนเบรกเกอร์กับสแตนเลสสตีลที่เพิ่ง login กลับเข้ามาพวกเขาได้เพิ่มเคฟอร์กลับเข้าไปในปาร์ตี้แล้วเดินหน้ากันต่อพวกเขาได้เจอกับพวกมอนเตออไรเลเวลต่ำอยู่หลายกลุ่มแต่ก็ไม่ได้หยุดที่พวกเขาทำคือการใช้ skill ใส่พวกนั้นและพวกนั้นก็ตายกันทันทีเดฟได้ XP เล็กน้อยจากการฆ่ามอนเตออไรพวกนั้นติ้ง เลเวลเพิ่ม เดฟได้รับแจ้งเตือนบอกเขาว่าเขาเลเวลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มอนเตออไรพวกนี้ยากสำหรับการที่เดฟจะสู้ด้วยตัวคนเดียว โดยเฉพาะถ้าเข้าไปในลึกในป่าก็จะยิ่งมีมอนเตออไรที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกเดฟคงได้แต่ขอบคุณสำหรับ XP ที่ได้มาฟรีๆนี้พวกนายไม่เก็บของงั้นเหรอ เดฟถามไม่มันเป็นมอนเตออไรเลเวลต่ำของพวกมันมีแต่ขยะนายควรดูพวกมอนเตออไรเลเวลสูงนู่นแค่เล็บพวกมันก็มีค่ามากกว่าเกราะที่เราให้นายไป10เท่าของพวกนี้ไม่มีค่าเลย โบนเบรกเกอร์พูดก่อนจะหัวเราะแล้วระดับมอนเตออไรในเกมนี้คืออะไร ฉันไม่เคยเช็คโอ้แต่ถ้าฉันจำได้มันเริ่มจาก normal savage fierce desolate epic mythic ethereal holy หรือ unholy demonic หรือ angelic divine หรือ devilish จากนั้นก็ godlike ทำไมต้องเป็น demonic หรือ angelic กับ divine หรือ devilish เดฟถามมันมีสัตว์อสูรแบบปีศาจที่จัดประเภทไว้ใน Holy ไม่ได้ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลส่วนที่เหลือก็เรียบง่ายสำหรับ Godlike Demonic หรือ Divine พวกมันถือว่าเป็นพระเจ้ามันก็แค่ชื่อแต่อุปกรณ์ที่drop มาจากมอนเตออไร Unholy ยกตัวอย่างเช่นอาชีพ Priest จะได้เปรียบมัน แต่ Warlock นะไม่ได้เปรียบเดฟเข้าใจเหตุผลดังนั้นบางอาชีพจะไม่สู้กับมอนเตออไรที่ได้เปรียบพวกเขาและพวกเขาก็ได้เข้าลึกไปในป่าเอาชนะมอนเตออไรที่เลเวลต่ำกว่า 20 ซึ่งไม่ได้อันตรายอะไรกับการโจมตีง่อยๆของ Paladin กับ Priest บางทีก็ใช้ skill Punishment Light ของทั้งสองคนที่ใช้ค่าการใช้งานที่ต่ำไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็มาถึงป่ามืดมิดปกติแล้ว พวกเขาจะไปถึงเร็วกว่านี้แต่เพราะเลเวลของเดฟที่ต่ำและขาดค่าแรงพวกนี้ก็ต้องหยุดพักให้เขาเพื่อให้แรงเขาฟื้นคืนกลับมาอยู่ใกล้พวกเราไว้และพยายามอย่าโดนฆ่าโบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาในตอนที่โครงกระดูกกลุ่มเล็กๆเดินหน้ามาหาพวกเขาพวกนั้นมีกะโหลกสีแดงมันหมายความว่าพวกนี้มีเลเวลมากกว่าเดฟอย่างน้อย 20 เลเวลและเมื่อมอนเตออไรเลเวลต่างจากตัวละคร 20 นั้นจะมีการลงโทษ damage ของฝ่ายที่เลเวลต่ำกว่านั้นจะลดลง 1%ต่อเลเวลที่ต่างกันถ้าอีกฝ่ายเลเวลสูงกว่า 30 เลเวลตัวละครจะมี damage ลดลง 10%และได้รับ damage เพิ่มอีก 10%นี่คือสิ่งที่ทำให้คนไม่สู้กับมอนเตออไรมั่วๆที่ระดับสูงสูงนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเกมนี้ถึงได้มีขีดจำกัดอยู่ถ้ากองทัพผู้เล่นเข้าโจมตีบอสปกติแล้วพวกเขาจะเอาชนะมันได้ด้วยจำนวนเมื่อมีการลงโทษนี้ พวกเขาก็จะไม่บ้าไปกับการลองสู้กับบอสที่เลเวลสูงกว่า นี่เป็นสิ่งที่เกมคาดมานานแล้วและนั่นทำให้เกมน่าสนใจและบังคับให้ผู้เล่นพยายามเพิ่มเลเวลตัวเอง มาเริ่มกันเถอะ โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาแล้วโจมตีออกไปก่อนเขาบดขยี้โครงกระดูกตัวแรกทิ้ง เควสอัปเดตเอาชนะ Skeleton Soldier 25 ตัว 1 25 ความยาก AK วสอัปเดตทุกครั้งที่โครงกระดูกถูกจัดการ นี่มันค่อนข้างเรียบง่ายสำหรับผู้เล่นในการเพิ่มเลเวลตัวเองการเพิ่มเลเวลดีๆแบบนี้นี่มันน่าทึ่งจริงๆ K4 คิด2คนนี้ได้จัดการโครงกระดูกทางซ้ายและขวา ส่วนเดฟก็เลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทำเควสของตัวเองโดยอาศัยคนอื่น chapter 7 mini boss เมื่อฝูงโครงกระดูกตายไปมันก็มีอีกฝูงปรากฏขึ้นมาแทนถ้าฝูงแรกมีกะโหลกสีแดงอันหนึ่งงั้นพวกที่สองก็มีสองอันมันหมายความว่ามันมีเลเวลสูงกว่าเดฟอย่างน้อย 40 เลเวล Elite Skeleton level นี่เกินกว่าที่เดฟจะรับมือไหวโครงกระดูกพวกนี้ต่างจากพวกแรกหลายจุดพวกมันมีเกราะเก่าๆที่ดูพังไปแล้วแต่ยังใช้งานได้และยังใช้อุปกรณ์บางอย่าง ดังนั้นพวกมันน่าจะทำ damage ได้มากกว่าเดิมและโดน damage น้อยกว่าเดิม ความต่างระหว่างผู้เล่นและมอนเตออไรนั้นถูกคำนวนได้ง่ายๆการลงโทษที่มอนเตออไรจะได้รับหากผู้เล่นเลเวลสูงกว่ามันหมายความว่า Bone Breaker และ Stainless Steel นั้นสามารถทำ damage ได้2เท่ากับมอนเตออไรอื่นๆเพิ่ม ความเร็วในการกำจัดมอนเตออไรไม่นานฝูงมอนเตออไรพวกนั้นก็ถูกกำจัดเลเวลของเดฟเพิ่มมาเป็น 20 ตอนนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำ damage แต่เขาก็ยังได้รับ XP เพราะระบบการแบ่งค่า XP จากปาร์ตี้ Bone Breaker และ Stainless Steel ไม่ได้ XP เพราะเลเวลที่สูงกว่ากลับกันนั้น จึงทำให้ XP ทั้งหมดถูกส่งมาให้กับเดฟแต่ระบบไม่ได้ใจกล้าแบบนี้ตลอดผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลได้รวดเร็วแบบนี้จนเลเวล 99 มากกว่านั้นคือพวกเขาต้องพึ่งตัวเองไม่งั้นแล้วกลุ่มผู้เล่นเลเวลสูงคงช่วยคนอื่นเพิ่มเลเวลด้วยการทำแบบนี้ได้ในพื้นที่เลเวลสูงการหัก XP นี้จะเกิดขึ้นมาเมื่อเลเวลถึง 99 จากนั้นถ้าผู้เล่นทำ damage ได้ไม่มากพอหรือมีส่วนร่วมในการ heal หรือสนับสนุนสมาชิกในปาร์ตี้งั้น พวกเขาก็จะไม่ได้ XP แม้ว่าจะอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันโทษนี้ไม่ได้รวมถึงการโจมตีครั้งสุดท้ายของศัตรูผู้เล่นจะได้ส่วน XP ถ้าทำ damage ช็อตสุดท้ายได้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ก็ตาม เดฟได้ใส่เกราะเหล็กที่ได้มาจากทั้งสองคนและ status ตอนนี้ของเขาก็เป็นดังนี้ status ชื่อเดธสโตรกเลเวล 20 เผ่า มนุษย์ Health 3,500 บวก 175 mana 1,100 บวก 55 stamina 2100 105 Red Focus 100 Intelligence 110 บวก 5.5 Wisdom 110 บวก 5.5 Dexterity 110 บวก 5.5 Agility 110 15 Vitality 1บวก 0.05 Strength 150 บวก 5.5 Magic Absorption การดูดซับเวท 500 Damage Nullification ลด damage 1,000 Immunity ต้านทาน 10%บวก 0.05% HP Regen ฟื้นฟูเลือด 0.1 sec บวก 0 mana Regen ฟื้นฟู mana 1.1 sec 0 Stamina Regen ฟื้นฟูแรง 20 วินาทีบวก 0.5 Red Focus ค่าโฟกัสความคลั่ง ฟื้นฟู 1 วินาทีฉายา ฉันรู้ทุกอย่าง เดฟไม่สามารถใส่อุปกรณ์ได้เพราะเขาไม่ได้มีค่า strength เพียงพอแต่เพราะเขาได้เก็บ status ไว้ตลอดตอนที่เลเวลเพิ่มเขาจึงใช้มันเพิ่มค่า strength ขึ้นอีก 40 หน่วยทุก 5 เลเวลผู้เล่นจะได้คะแนน 10 หน่วยปกติแล้วมันไม่เพียงพอสำหรับผู้เล่นในระยะยาวแม้ว่าผู้เล่นจะมีเลเวล 1,000 แต่คะแนนนั้นก็จะได้มาแค่ 2,000 หน่วยนี่คือความยากกับการหาค่าคะแนนพวกนี้ ปกติแล้วผู้เล่นจะใช้อาวุธรออุปกรณ์ที่มี status สูงเพื่อทดแทนการขาดคะแนนพวกนี้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมโบนัสที่เดฟได้มานั้นถึงได้วิเศษนักข้อกำหนดอของอาวุธจะบังบอให้ผู้เล่นต้องใช้คะแนนที่ ได้มาอย่างฉลาดแต่มันมีบางส่วนของเกราะที่มีโบนัสและช่วยผู้เล่นในการเพิ่ม status ตัวเองขึ้นมา เซตเกราะนี้ก็มีด้วย HP 1,200 บวก 8%ความต้านทาน บวก 800 ลด damage บวก 400 ดูดซับเวท แต่เมื่อเพิ่มโบนัสจากชุดเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ HP 1,500 บวก 10%ความต้านทาน บวก 1,000 ลด damage บวก 500 ดูดซับเวทฉายาของเขาเองก็เพิ่ม status ให้เขาด้วย ที่โดดเด่นคือค่าการป้องกันของเขาในอีกด้านเดฟมีเลือดทั้งหมด 3,500 หน่วยนี่เพราะโบนัสที่ได้มาจากเลเวลแต่ละเลเวลจะเพิ่มเลือดให้ 100 หน่วยเมื่อเดฟมีเกราะดีๆสำหรับเลเวลตอนนี้แล้วถึงเขาจะใช้คะแนน 40 หน่วยไปแต่เขาก็ยังไม่ได้ใช้มันกับค่า status อื่นเดฟต้องการจะเพิ่มค่า vitality ตัวเองแต่ก็ยังไม่ทำเลือดของเขาที่เพิ่มขึ้นมาจากเกราะนี้ดีกว่าการเพิ่มค่า vitality ของเขาค่าแรงเพิ่มขึ้นมา 100 หน่วยทุกครั้งที่เลเวลเพิ่มเดฟมีแค่อาวุธพื้นฐานจากพลังป้องกันของเขาที่เพิ่มขึ้นมาค่า damage เขาก็เพิ่มขึ้นมาด้วยแต่นั่นจะไม่ได้ส่งผล ระยะยาวเดฟคิดจะเอาขวานที่เขาได้จาก Bone Breaker ไปขายเพื่อหาอาวุธที่เหมาะสำหรับเลเวลเขาตอนนี้โอ้ status นายเพิ่มขึ้นมานี้ นายมี status เพียงพอที่จะใส่เกราะเลเวล 20 ได้ดีมากนายมีพื้นฐานที่ดี บอนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาแต่สายตาแสดงความอิจฉาริษยาออกมาทำไมเขาถึงต้องอิจฉาเดฟด้วย ต้องขอบคุณพวกนายฉันหวังว่าจะมีประโยชน์บ้างเดฟพูดขึ้นทั้งสองคนหัวเราะออกมานายไม่จำเป็นต้องทำอะไรหรอกเราแค่ต้องการผู้เล่นคนที่3กับการเปิดเควอสเราไม่ได้ต้องการเชิญผู้เล่นคนอื่นมาเพราะพวกนั้นอาจจะโลภและสู้กับเราเพื่อแย่งบอสหรือพวกนั้นอาจจะเรียกคนในกิลมาทำลายเควอสเราก็ได้ โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาทันทีโอ้แล้วเควอสพวกนายอะไรล่ะเดฟถามหยุดคุยเล่นได้แล้วเรากำลังเสียเวลาอยู่สแตนเลสสตีลพูดขึ้นพยายามเปลี่ยนเรื่องดูเหมือนว่าพวกนี้ไม่ได้ต้องการพูดถึงเรื่องเควอสแต่เดฟไม่ได้สนใจเขามีอุปกรณ์มากพอแล้วและมีจุดเริ่มต้นที่ดีดังนั้นเขาจึงไม่ได้ถามเรื่องนี้ต่อเมื่อพวกเขากำจัดมอนเตออไรเพิ่มเลเวลของเดฟก็เพิ่มขึ้นอีกและเควอสของเขาก็เสร็จสิ้นเขาอยากที่จะกลับไปที่วัดเพื่อส่งเควอสแต่เขาต้องทำตามที่เขารับปากเพื่อช่วยพวกนี้ตอนที่อยู่ต่อหน้าสุสานทั้งสองคนก็เริ่มดื่ม potion ยาเพิ่มพลังมันเพิ่ม damage เพื่อจะเคลียร์ dungeon ได้เร็วขึ้นทั้งสองคนเข้าไปในสุสานโดยมีเดฟตามไปติดติดอึ้ง คุณได้เข้ามาใน Desolate Tomb ของอัศวินผู้ถูกขับไล่บอสใน dungeon นี้พ่ายแพ้ไปแล้วไม่มี XP โบนัสรีรางวัลเมื่อ dungeon ถูกเคลียร์นี่เป็นครั้งแรกที่เดฟเข้ามาใน dungeon และเขาก็ได้รับแจ้งเตือนบอกเขาเรื่องนี้เอาละมาเริ่มกันเถอะ โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาเกราะของเขาสองประกายขึ้นมา Holy Radiant โครงกระดูกสองตัวที่ระดับสูงกว่ามอนเตออไรด้านนอกได้เข้าโจมตีพวกเขาแต่พวกนี้ก็กำจัดได้โดยไม่มีปัญหาอะไรมอนเตออไรพวกวอนี้มีเลเวลสูงกว่าและอาจจะมีเลือดมากกว่า damage ที่โบนเบรกเกอร์ทำได้นั้นเกินกว่าเลือดของมอนเตออไรทุกการโจมตีคือการฆ่าพวกนั้นได้มันเหมือนกับทั้งสองกำลังรังแกมอนเตออไรที่อ่อนแอนี้อยู่สุสานนี้เป็นทางเดินยาวโดยมีโลงศพอยู่ตามกำแพงโครงกระดูกและอันเคสนั้นจะพุ่งออกมาในตอนที่ไปถึงระยะความโกรธของมันแต่ไม่มีสักตัวที่เข้าโจมตีเดฟพวกมันแค่พุ่งเข้าโจมตีบนเบรกเกอร์นายลองโจมตีพวกนี้ดูก็ได้มันคงไม่เกิน OT หรอกบนเบรกเกอร์พูดขึ้น OT คือค่าความโกรธที่เกินกว่าคนรับมือมอนเตออไรมอนเตออไรจะหันไปโจมตีคนที่มีค่าความโกรธสูงที่สุดแต่มันก็ทำให้เดฟต้องผิดหวัง เพอไม่จำเป็นต้องดูบันทึกเลยเดฟเข้าใจว่าพลังป้องกันของมอนเตออไรและความต่างของเลเวลนี้ได้ทำให้เขาทำ damage มอนเตออไรไม่ได้มันน่าหงุดหงิดเดฟรู้สึกไร้ค่าแต่มันไม่ได้ทำให้เขาต้องผิดหวังจอการนั้นเขาก็ได้ใช้ Destructive Smash ใส่มอนเตออไรมันติด stun แต่ damage ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีแต่มันหมายความว่าเขาสามารถทำให้มอนเตออไร stun ได้แม้ว่าค่าการป้องกันของมันจะสูงกว่า damage เขาก็ตาม จากนั้นเดฟก็ถอยกลับมามันไม่มีเหตุผลที่เขาจะทำอะไรต่อทั้งสองคนนี้ฆ่ามอนเตออไรได้ทันที โดยเหมือนมันไม่มีค่าเดฟเข้าใจว่าทำไมมันจึงยากที่ผู้เล่นจะเพิ่มเลเวลหลังจากเลเวล 99 แล้วมอนเตออไรนี้จะพลังป้องกันที่มหาศาลและถ้าพวกเขาทำ damage ใส่มอนเตออไรได้ไม่มากพองั้นพวกเขาก็จะไม่ได้ XP ดังนั้นมันจะดีกว่าที่ผู้เล่นจะพึ่งตัวเองและสู้กับมอนเตออไรที่เลเวลเท่าเท่ากับตัวเอง การไปยังพื้นที่เลเวล 400 ในตอนที่ผู้เล่นเลเวล 100 นั้นคงถือว่าเป็นเรื่องที่โง่พวกนั้นไม่อาจจะทำ damage มอนเตออไรได้ที่ปลาย dungeon มันมีโครงกระดูกเพียงตัวเดียวยืนอยู่ที่นั่นมันคือ mini boss บอสของ dungeon นี้ถูกกำจัดแล้วแต่ mini boss ยังอยู่นี่คือเดธไนท์ อันที่จริงมันก็คู่ควรกับชื่อของมัน โครงกระดูกนี้สวมเกราะที่ดีกว่าพวกมอนเตออไรตัวอื่นที่เดฟเคยรู้มาก่อนเดธไนท์นี่ใส่เกราะสีเขียวตาของมันมีแสงสีแดงเปล่งประกายออกมามันถือดาบดำที่มีไฟลุกไหม้ในมือขวาและโล่ในมือซ้ายเลเซอร์เดธไนท์เลเวล HP Defense เมื่อมาดูความต่างระหว่างเดฟกับมอนเตออไรเขาก็ต้องเชื่อกอ3กะโหลกเอาละหลังจากที่เราฆ่ามันได้เราก็เสร็จเควอสอแล้ว โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นและพุ่งไปข้างหน้าเดฟได้แต่ยืนยออยู่ข้างๆและรอค่า XP ถ้า mini boss เลเวลสูงกว่าเขา 100 เลเวลเขาจะเอาชนะได้เปล่า เขาต้องเลเวลเท่าไหร่ และนี่เป็นแค่เลเซอร์เดธไนท์ด้วยถ้าเดฟไม่เจอคนพวกนี้เขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนกับการสู้กับมัน การสู้กับมันแบบเดี่ยวๆคงเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะกับพาลาดินแต่มันก็ยังถือว่าปลอดภัย พาลาดินเป็นสายแทงไคและถือว่าไร้ประโยชน์สำหรับผู้เล่นแบบโซโลเดฟได้ทำการค้นหาข้อมูลมาแล้วว่าพาลาดินสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทีหลังได้ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นมีครบทุกด้านทั้งการป้องกันและการ buff ให้ตัวเองและมีพลังโจมตีที่ดีด้วย เขารู้ว่าเส้นทางของพาลาดินคงกินเวลานานแต่เมื่อเลเวลถึง 100 แล้วเขาก็เปลี่ยนอาชีพและสามารถสนุกกับการเล่นแบบคนเดียวได้เดฟรู้ว่าการเป็นผู้เล่นโซโลนั้นเป็นเส้นทางที่ยากลำบากมันท้าทายทั้งตัวเองและเกมผู้เล่นเดี่ยวนี้ไม่มีกิลเป็นที่พึ่งและไม่ได้เข้าปาร์ตี้ด้วยแต่แค่คนเดียวพวกเขาก็จะได้ของที่เจอทั้งหมดไม่จำเป็นต้องไปแบ่งปันกับใครอื่นและแบบนั้นเดฟจึงทำได้แค่มองดูการต่อสู้ระหว่างเดธไนท์และผู้เล่นทั้งสอง chapter 8 ของล้ำค่า จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การต่อสู้ที่น่าตื่นตาอะไรนัก damage ที่เดธไนท์ทำได้กับสองคนนั้นไม่ได้เกินหลักเดียวเลย มันเหมือนฝ่ายที่โดนรังแกคนที่น่าสงสารควรจะเป็นเดธไนท์มากกว่าแต่เกมนี้โครงกระดูกพวกนี้อาจพิสูจน์แล้วว่าท้าทายสำหรับผู้เล่นเลเวลเท่าๆกันแต่สำหรับคนพวกนอนี้แล้ว mini boss ตัวนี้ไม่ได้มีค่าอะไรเลยนี่คือมอนเตออไรระดับซาวาดเดฟก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อดูระดับของมอนเตออไรเขาได้ยินจากทั้งสองคนว่ามันมีหลายระดับแต่ตอนนี้เขาอยู่ต่อหน้ามอนเตออไรแล้ว เขาจึงสามารถไปเช็คด้วยตัวเองได้ระดับมอนเตออไรเลเวล normal 1ถึง 300 Skeleton Skeleton Elite Skeleton กัปตันซาวาด100ถึง200 Lesser Death Knight Fierce 200ถึง300ยังไม่มี Desolate 300ถึง400ยังไม่มี Epic 400ถึง500ยังไม่มี Mythic 500ถึง600ยังไม่มี Ethereal 600ถึง700ยังไม่มี Holy Unholy 700ถึง800ยังไม่มี Demonic Angelic 800ถึง900ยังไม่มี Divine Devilish 900ถึง999ยังไม่มี God 1000 บอสตัวสุดท้ายของเกมดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เดฟเจอกับมอนเตอไรตัวใหม่นี้มันจะเพิ่มเข้าไปในส่วนข้อมูลของเขา ข้อมูลเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนั้นๆจะโผล่ขึ้นมาแสดงความแข็งแกร่งและจุดอ่อนและแม้แต่วิธีในการจัดการโครงกระดูกนั้นจัดการได้ง่าย พวกมันมีการป้องกันที่ต่ำและมีจุดอ่อนต่อการโจมตีแบบเวทโดยเฉพาะการโจมตีธาตุ Holy แม้แต่การ heal ก็ยังสามารถทำ damage ร้ายแรงกับพวกโครงกระดูกได้ Death Knight นั้นต่างออกไปแม้ว่ามันจะอ่อนแอต่อธาตุ Holy แต่มันก็มีเลือดและพลังโจมตีที่มากกว่า ถึงจะมีเลเวลน้อยกว่าชายทั้งสองคนนี้ แต่มันก็ยังสามารถจัดการเดฟได้ง่ายๆอยู่ดีเดฟรู้ว่าการต่อสู้นี้เขาไม่อาจจะชนะได้ ถ้าเขาต้องเผชิญหน้ากับมอนเตอไรตัวนี้ด้วยเลเวลเท่านี้ เขาเลเวลแค่ 25 และ Lesser Death Knight ก็เป็นมอนเตอไรที่แสดง status 3กะโหลกและนี่ก็อยู่ในชั้นซาวาดซึ่งมันมากเกินไปสำหรับเดฟตอนนี้ แต่มันไม่ได้หยุดกอกับการที่เขาจะช่วยทั้งสองคน หลักๆ แล้วเพราะเขาอยากเพิ่มเลเวล Destructive Smash ของเขาดังนั้นเขาจึงไปด้านหลัง Death Knight แล้วใช้ skill ของเขาออกไปทุกครั้งที่มัน cooldown เสร็จโอ้ยมอนเตอไรมันมี skill AOE ที่อาจจะฆ่านายได้อย่าเพิ่งมาฆ่าตัวตายเรายังต้องการนายถ้านายตายนายจะไปเกิดด้านนอก dungeon และนายต้องเดินทางกลับมาที่นี่ อีกข้อความนี้ทำให้เดฟแปลกใจอย่าเพิ่งมาฆ่าตัวตายนี่มันบ่งบอกว่าพวกนี้ยังไม่ได้ใช้งานเขาเดฟอาจจะโดนฆ่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเดฟเขาได้รับของมากมายจากพวกนี้ แล้วแต่เดฟก็ยังรู้สึกตะลึงกับการถูกหลอกใช้ เขาพยายามปลอบตัวเองว่ามันไม่เป็นไรแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อาจจะทนรับมันได้จากนั้นเดฟก็บอกกับตัวเองว่าถ้าพวกนี้จะพยายามฆ่าเขา เขาจะใช้ของที่เขาซื้อมาจากร้านค้าและหนีไปแต่ถ้าพวกนี้ขอให้เขาออกไปเงียบๆและไม่สร้างปัญหาอะไรงั้นเขาก็จะตกลงเขาได้ของมาคุ้มแล้วเดฟรู้เรื่องนี้ดีกลับมาที่การต่อสู้ปกติแล้วชายสองคนนี้สามารถจัดการมอนเตอไรตัวนี้ได้ ในเวลาไม่ถึงนาทีแต่บอส dungeon นี้จะได้เปรียบขึ้นมา เล็กน้อยหลักๆ คือเลือดที่เพิ่มขึ้นมาดังนั้นมันจึงใช้เวลา 2 นาทีในการจัดการมันอาจจะเลเวล 180ถึง190 ดังนั้นมันต้องมีเลือดจำนวนมากแต่เดฟมองไม่เห็นมันเพราะความต่างของเลเวลแต่เขาก็ยังคง damage ที่คนในปาร์ตี้ทำได้อยู่ดี-66,887 นี่คือ damage ที่ Bone Breaker ทำมันถือว่ามหาศาล แต่นั่นลดเลือด Lesser Death Knight ไปแค่ 10%และนี่เป็น damage ที่เกิดจาก skill การโจมตีปกติจะทำ damage ได้น้อยกว่านี้ แต่นั่นเป็นเรื่องปกติเพราะมันมีขีดจำกัดไม่เหมือน skill ผู้เล่นสามารถใช้การโจมตีปกติได้มากตามที่ต้องการถ้าค่าแรงยังไม่หมดยินดีด้วย Destructive Smash ขึ้นเป็นเลเวล 3 มีแจ้งเตือนที่น่าแปลกใจเด้งขึ้นมา skill level เพิ่มขึ้นมาอีกครั้งและเดฟก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้นมา 5%และ cooldown ที่ลดลงมา 5 วินาทีในตอนที่การโจมตีครั้งสุดท้ายอัดเข้าใส่มอนเตอไรและทำให้มันตายไปมันก็ได้ crop item ออกมา ทั้งสองคนมองหน้ากันพกวอนั้นรู้สึกผิดเล็กน้อยดังนั้น Bone Breaker จึงพูดบางอย่างออกมาโอ้ของพวกนี้มันไร้ประโยชน์เฮ Deathstroke นายอยากได้เปล่า Bone Breaker พูดขึ้นเขาได้ส่งโล่ที่ดูเหมือนพังๆซึ่งมอนเตอไรใช้อยู่มาให้ Broken Ancient Shield ความทอนอ 0800 ข้อกำหนดอเลเวล 80 บวก 2,000 XP บวก 1000 ลด damage บวก 200 ดูดซับเวทบวก 200 strength นี่ถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างดี เดฟคิดแต่เขาก็ยังเลเวลไม่ถึงที่จะใช้มันได้แย่หน่อยเลเซอร์เดธไนท์ไม่ได้drop อุปกรณ์ของมันเดธไนท์จริงๆนะมีของดีกว่านี้แต่ไม่มีใครได้ มันไปเลยดูเหมือนว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่ของพวกนั้น จะ drop มาโบนเบรกเกอร์ถอนหายใจเคฟอรับโล่นั้นไปโดยไม่ถามอะไรและเก็บมันลงในช่อง เก็บของของฟรีใครจะปฏิเสธได้ขอบคุณที่ใจกว้างเดฟพูดขึ้นฟังเหมือนพวกกากจริงๆเดฟเคยเล่นเกมแบบนี้มาเยอะเขาไม่ได้ทำอะไรมากนักในเวลาที่ผ่านมาการเรียนของเดฟสิ้นสุดลงตอนมัธยมเขาได้เสียเวลาไปเยอะส่วนมากแล้วเขาจะไปทำงานและตอนกลางคืนก็จะเล่นเกมดังนั้นเขาจึงเข้าใจกลไกของเกมได้เป็นอย่างดีและเพราะความเป็นเด็กของเขา เขาจึงได้ลูกไม้มาเยอะและประสบการณ์ก่อนหน้านี้คงไม่หลอกเขาจิตใจของเดฟนั้นต่างจากคนอายุเท่าเขาเขาเหมือนกับผู้ใหญ่ในหมู่เด็กเขารู้หน้าที่และรู้ขีดจำกัดตัวเองเด็กหลายคนที่อายุเท่าเขาจะไล่ตามสาวๆแต่เขานั้นยังคงเฉยเฉยเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่ออนาคตตัวเองไม่งั้นแล้วชีวิตเขาคงแย่แน่ๆดังนั้นเดฟจึงติดตามทั้งสองคนมาโดยไม่ถามอะไรมันเป็นอีกทางเดินที่เต็มไปด้วยมอนเตออไรที่ปรากฏขึ้นมา ตรงหน้าแต่มันไม่ได้มีค่าอะไรกับทั้งสองคนงอคนพวกเขาเอาชนะพวกมันทุกตัวได้และไปถึงจุดสิ้นสุดของสุสานในเวลาไม่ถึงชั่วโมงตรงหน้าทั้งสามคนนั้นคือโครงกระดูกตัวใหญ่มันไม่ใช่บอสแต่เป็นบางอย่างที่ตายไปนานแล้วบอสของ dungeon นี้คือเดธไนท์ที่แข็งแกร่งมันไม่เหมือนขยะที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้บอสของที่นี่อยู่ระดับ Fierce มันเลเวล300มันค่อนข้างท้าทายที่เราสองคนจะสู้กับมันสามคนสิแต่มันตายไปนานแล้ว โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นเดฟจำได้ว่ามอนเตออไรระดับ Fierce เลเวล 200ถึง300 ส่วนดิโซเลตจะเลเวล 300ถึง400 มันมีจุดหนึ่งที่ร่วมกันคือเลเวล 300 แต่เดฟรู้ว่าถึงแม้มอนเตออไรระดับ Fierce เลเวล 300 ไปสู้กับมอนเตออไรดิโซเลตเลเวล 300 มันคงได้กว่ามากความต่างของระดับนั้นไม่ได้หมายถึงแก่ความต่าง ด้านเลเวลมันยังหมายถึงพลังของมอนเตออไรด้วยทั้งสองคนเดินหน้าเข้าหาโลงศพมันเป็นสิ่งที่คนส่วนมากจะมองข้ามมันพวกเขาไม่อาจจะเปิดทำลายมันได้ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจมันแต่โลงศพนี้ต่างออกไปดูเหมือนว่าคนเราต้องมีเควสถึงจะสามารถขยับโลงศพนี้ได้ฝาโลงศพถูกผลักออกไปข้างๆและโบนเบรกเกอร์ได้หยิบเอาแหวนจากข้างในออกมาในรีฉันโบนเบรกเกอร์ถามสแตนเลสสตีลนายดีกว่าสแตนเลสสตีลพูดขึ้นขอบคุณ โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาแล้วแสดงสีหน้าดีใจแหวนนี้เป็นแสงประกายสีทองมีกะโหลกขาสวมอยู่บนแหวนมันใหญ่และกว้างเกินไปหน่อยสำหรับแหวนถ้าใครใส่มันคงปิดนิ้วไปคอครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังสามารถขยับนิ้วปกติดได้มันคงดูเท่ดีแต่โบนเบรกเกอร์ไม่ได้ใส่มันเขาแค่จับมันไว้ในมือนอไปกันเถอะ โบนเบรกเกอร์พูดขึ้นมาแล้วเดินโครงกระดูกตัวใหญ่